งั้นเราลองมา จะจ้างได้ไหมปึ๊บหาไม่เจอขึ้นแบบนี้คือหาไม่เจอเราก็ต้องเหมือนทำงานเลี้ยงดีกว่า จัดงานเลี้ยงเพื่อให้พวก ขุนพลในเมืองนี้รู้ว่าเรามาแล้ว มาจริงๆด้วย นี่ก็เหมือนรู้จักขึ้นมาแล้วอันโนตรงนี้หายไปแล้วดูซิลองไปคุยดู นี่ก็เหมือนเป็นให้ของขวัญก็จะเพิ่มค่าความสนิทสนมตรงลองจ้างดูซิอยากมาไหม เหมือนมันก็ยังลังเลเนาะถ้าเกิดว่ามันอยากมาจริงๆเนี่ยแค่คลิกปุ๊บมันก็บอกว่าอยากมา อย่างนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ฐานของเรามันก็ยังไม่มีอะไรดึงดูดใจโอ้ ท้าสู้ ถ้าสู้ชนะอย่างเงี้ย มันก็จะยอมเป็นพวกเราโอ้โหวอลเราต่างกันเยอะ ของเรา91ในของมันแค่78ค่าวอลก็เอามาใช้ในการดวลได้เนาะ ก็จะมี ค่านี่เหมือนเป่ายิงฉุบเห็นไหม attack attack ถ้าขึ้นเป็นวงกลมอย่างเงี้ย แสดงว่าชนะ unbalance เสมอกัน ก็จะขึ้นอยู่กับค่าวอลว่าใครเยอะกว่ากัน defense อันนี้แพ้ทาง อันนี้เราก็ต้องเดาอีก4อันที่เหลือ คือค่าเราเยอะกว่าอยู่แล้ว เราก็จะกด attack ไปก่อน นี่ก็ attack attack ให้หมดเลยก็ได้อย่างเงี้ย ส่วน knock out เนี่ยมันต้องพึ่งค่า defense ถ้าเรา defense ถูก เราถึงจะ knock out มันได้ แต่ไม่เป็นไร พอเราเยอะกว่าอย่างเงี้ย แค่กด attack ก็อาจจะชนะได้แล้ว โอ้โดนมัน knock out แฮะ กันไม่ทัน โอเค เหมือนจกหยงส่งพลังให้เราด้วย ถ้าเรามีค่าความสัมพันธ์กับคนอื่นเยอะๆ มันก็จะช่วยเราอย่างนี้แหละเอากันได้ โจมตี นี่ พลังเรายังเหลือเยอะกว่าแสดงว่าเราชนะ ปุ๊บ มันก็โอเค ยอมเข้าก็ได้ เรียบร้อย ได้มาแล้ว1คน ไหนดูซิ เหมือนจกหยงมีปัญหาอะไรสักอย่าง อ๋อ อยากจะ train ไหม train ก็ได้ไม่มีปัญหา ทีนี้เราก็มอบหมายให้คนไปทำงานต่างๆ เมืองนี้ยัง ค้นหาไม่ได้เลย หลิวโซ่กับจกหยงเหรอ หลิวโซ่เหมือนอินดีกว่าก็ลองดูหน่อย แล้วก็ลองไปค้นหาเมืองอื่น โอเค เมืองนี้ใกล้เล่าปีไปหน่อย นี่ว่างๆก็ไป ตึ๊ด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 นี่ พอเหมือนไป train ก็ทำให้ได้ค่า Experience 15 Leader เนาะ ถ้าเต็ม100มันก็จะเพิ่ม1ค่า เอาล่ะ ตอนนี้เราว่างๆก็ ลาดตระเวนดีกว่า เพราะการลาดตระเวนมันใช้ค่าการรบเนาะ ค่าการรบเราเยอะอยู่แล้ว ก็เป็นของถนัด ก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้เมืองไป อันนี้มันมีเสียงไหมนะ ไม่ได้ยินเสียง ก็ใช้เวลาอยู่ เหมือนเจอโจรพลัง70 อันนี้เราตะโกนไล่ก็ได้ แต่เราอยากดวล มาเลยโจรร้าย <laughs> พลังห่างกันตั้ง20 ฟันทีเดียวก็คือร่วง ความสำเร็จก็ไปเยอะละ ต่ออีกสักหน่อย โอ้โอ้ว่างแฮะ แต่ไม่เอาไม่ต้องช่วยหรอก ให้มันไปทำงานต่อ ไปลองดูเพื่อจะโชคดีบ้าง มัน recommend แสดงว่ามันต้องยังมีอะไรอยู่ในเมือง จกยงก็ fail อีกละ แต่อย่าเพิ่งกลับมา ลองดูอีกหน่อย หน้าหนาวแล้วฮะ โอ้ เกิดอีเวนต์ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยโจโฉเหมือนเรียกประชุมเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหน่อย เหมือนเป็นการถวายฎีกาอย่างนี้ โจโฉที่เป็นมหาอุปราชอยู่อย่างเงี้ย อยากเลื่อนขั้นเนาะ ทำให้ตัวเองกลายเป็นมหาอุปราชขั้นสูงที่แบบ เป็นรองแค่ฮ่องเต้แล้วอะ เลื่อนขั้นตัวเองประมาณนั้น อ๋อ นี่เราสามารถส่งจดหมายเหมือนแนะนำให้สองคนเนี้ยเป็นเพื่อนกันได้ แล้วเราสามารถเอาเพื่อนเพื่อนของคนที่เราสนิทแล้วเนี่ยมาอยู่ในนี้ได้ด้วย เมื่อกี้หลิวโซ่ก็ พลาดอีกแล้วแฮะ งั้นระหว่างนี้เรา ยกทัพไปยึดพวกเมืองเล็กๆนี่ดีกว่า อย่างน้อยมันก็ช่วยเราหลายอย่างเลย พวกเมืองเล็กๆอ่ะ นี่ไงเพิ่มค่าความเป็นผู้นำอย่างนี้ เพิ่มเงิน500นี่ก็เพิ่มทหาร เพิ่มประชากรไปนี่เลยแล้วกัน คนว่างๆก็มี เราไม่ว่างเราพาโทอยู่หลิวโซ่นี่แหละ นี่ก็จะมีค่าความถนัดด้วย ว่าเป็นทหารม้า ทหาร หอกนี่ทหารธนู เจ้านี่ก็ถนัดทหารม้ามากกว่า อ่ะ ดูค่าความสามารถก็แตกต่างกันไปเนาะ Attack Defense อย่างนี้ ความเร็วในการเคลื่อนที่ ก็ทหารม้า ตอนนี้เรามีคนในเมืองแค่ 5,000 กว่า เอาไปแค่ 2,000 ก็พอ ยึดเมืองเล็กๆอย่างนี้ เราก็พาโทนไป จกหยงก็เฟลอีกแล้ว คือพอคนอินน้อยๆอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ภารกิจพวกนี้สำเร็จยาก นี่ไม่มีละ recommend จะไปเมืองฝั่งนี้แทน หาไม่เจอแล้วทีนี้ ก็มาทำงานแทนแล้วกัน เพิ่มเรื่องของ farming หน่อย ไม่เอาดีกว่า การเงินหน่อยแล้วกัน พอเรื่องของการบริหารมันน้อยอ่ะ เราก็ทำได้ทีละไม่เยอะ ไม่งั้นมันจะมีปัญหาได้เรื่อยๆ คนมันน้อยเนาะ ตะโกนไล่เลยจ้าตอนนี้ โอเคยังไม่เสร็จ อันนี้มันก็จะมีค่าเวลาเดินทางไกลอย่างเงี้ย ไอ้หลอดนี้ก็จะลดลง หลอดนี้คือเหมือนขวัญกำลังใจของทหาร เดินนานๆไม่ได้พักเงี้ยมันก็ห่อเหี่ยวเนาะ ก็ต้องหาจุดแวะพักอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอมาอยู่ตรงนี้ก็จะพักได้ พอได้พักก็จะ ขวัญกำลังใจก็จะค่อยๆเติมขึ้นมา ก็ต้องใช้เวลาในการยึดเนาะแบบนี้ จริงๆสามารถส่งคนไปก็ได้ แต่ว่า ค่าอินของ พวกเราน้อย แค่ส่งคนไปเฉยๆไม่ได้ ส่งทหารไปเร็วกว่า อันนี้เหมือนไปช่วยจกหยงหน่อย ก็จะเร็วขึ้น10วันอะไรอย่างงี้ 5วัน ตอนนั้นเดือนตุลาอยู่เลย นี่ November ละ ผ่านมา 5-6 เราทำอะไรต่อได้มา โอเค นี่ยัง recommend อยู่ ถ้าทหารเยอะขึ้นเวลาบุกตีทีหนึ่งก็จะไวขึ้นเนาะ ยากเหมือนกัน ค่าอินมันน้อยอะ เพราะว่าในนี้ยังต้องมีทหาร มีขุนพลอีก แต่มันยังออกมาไม่หมด ไม่ได้อีกละ เสียเวลา จนกว่าจะได้ละ เต็มร้อยแล้ว มันก็จะแจ้งว่าเรายึดหมู่บ้านนี้ได้ละ และอันนี้มันจะถามเราว่าอยากตั้งป้อมอะไรไว้ไหม เงินเรามีน้อย ตอนนี้ก็ทำเป็นเหมือน ป้อมทั่วๆไปก่อนละกัน เวลามีคนมาตีเรามันก็จะต้องผ่านหมู่บ้านนี้เนาะ ถ้ามี main camp มันก็จะโจมตี main camp เรา อันนี้เป็น friend แล้ว เราสามารถนำ หลิวโซ่นี่มาอยู่ในแก๊งเราได้แหละ ฟรึบให้สนิทกันอีกจาก friend ก็เป็น best friend ภาคนี้มันก็ดีตรงนี้แหละ ตรงที่มันมีความสัมพันธ์เข้ามาช่วยด้วย ไม่มีโชคอีกแล้ว ไม่เป็นไร ทำอย่างอื่นรอก็ได้ ไปค้าขายหน่อย จกหยงว่างก็มาช่วยเรา โอเค สร้างเสร็จแล้ว ก็ ระหว่างทางก็ จริงๆควรมายึดเมืองนี้เนาะ ที่ฮ่องกงเหมือนจะบุกมา อันนี้มันเป็นที่เปล่าเอาไว้สร้างแคมป์ดักได้ แต่เราแบบตังยังน้อย มานี่แล้วกัน ค่อยๆยึดไป เอาค่าความสามารถพวกนี้มาด้วย โอ้โอปีใหม่แล้ว เบ้งฮิว ก็คือเหมือนน้องชายเนาะ พอคนหนุ่มอายุ 15 16 17 เงี้ย สามารถเข้ากองทัพได้ มันก็ให้เรามา อ่ะ มีคนมันเหมือนท้าดวลอีกแล้ว โอเค พลังต่างกันเยอะ คงไม่มีอะไรเท่าไหร่ ต้องเดาอีกแล้ว ตีได้หมดเลย พวกนี้ยังไงก็ เปาะอยู่ละ เห็นปะ ถ้าพลังต่างกันเกินไปอะ แค่กด Attack อย่างเดียวก็ชนะได้แล้ว เอาล่ะ ว่างๆก็ให้ไหนดูพลังของทหารใหม่แล้วหน่อยสิ ค่าอ่อนกว่า แต่มา เข้ามาอยู่ในแก๊งก่อน เข้ามาอยู่ในแก๊งได้เพราะว่านี่ ความสัมพันธ์ เห็นปะ เป็น sibling ก็คือลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างนี้ มาช่วยฉันหน่อย อันนี้สั่งคนในแก๊ง เนี่ยมันยังหาได้ เดี๋ยวลองดู อิน22ดูซิว่าช่วยได้ไหม มกราละ เอ๊ะจริงๆ กลับมาก่อน ให้นางได้พักหน่อย ออกรบนานๆก็ไม่ค่อยดีกับทหารเราเหมือนกัน อ่ะ นี่ดู officer ได้ มันจะมีตรงนี้ merit นี้ก็จะเหมือนเป็นผลงาน rank 5 rank พวกนี้มันเอาไว้สามารถสร้าง ทำเป็นที่ปรึกษายกตำแหน่งให้เนาะ เป็นที่ปรึกษากุนซือ เป็นที่ปรึกษาทางการรบ เป็นที่ปรึกษาทางการบริหารอะไรอย่างงี้ พวกนี้ rank 5เพราะเป็นญาติสนิท ในนี้มันก็อย่างนี้แหละ ทำแบบเหมือนจริงเลย ยิ่งสนิทยิ่งมี rank ง่ายมอบตำแหน่งให้ได้ง่ายๆ rank ยิ่งต่ำก็คือยิ่งใหญ่อะเนาะ อย่างเนี้ย rank 9เป็นแค่ทหารกระจอก มา ก็อย่างเช่นเนี่ย ตั้ง ที่ปรึกษา อันนี้ก็จะเป็นกุนซือใหญ่ คือจริงๆกุนซือใหญ่ต้องอินสูงๆ แต่เนี่ยเก่งสุดเราก็ได้แค่นี้แหละ แต่ให้เป็นน้องชายดีกว่า เพราะว่า ตัวนี้จกหยงมีความสามารถด้านการบริหารการรบ ปึ๊บ ทำให้มันสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ย ป้องกันได้ดีขึ้น ช่วยกันทำมาค้าขายหน่อย นี่ พวกที่ปรึกษาก็จะแนะนำแหละ ดูนี่ก่อนคุณ เหมือนให้ไป ยึดเมือง แต่ว่าส่งไปอย่างเงี้ยมันเสียดายตังค์เนาะ 1,500 เนี่ย ถ้าจกหยงอะ จกหยงให้เป็นการลาดตระเวน อันนี้ก็เหมาะอยู่เพราะวอลมันสูง ได้ กุมภาแหละ ยังไม่ค่อยได้อะไรเลย ใจจริงๆไง เรื่องการตลาดได้ เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าถึง 2,000 ก็จะอัพขยายเมืองได้อะไรอย่างงี้ ตอนนี้เรายังไม่รู้จะทำอะไรมากเนาะ นี่เราสามารถซื้อของได้ พวกนี้ ตำราเล่าอย่างเงี้ย เอาไปให้เป็นแบบ ดูนี่ ก็จะเป็นเหมือน อ่ะ มาหา ทำอะไรอ่ะ เอาให้ของขวัญ นี่ก็ให้ได้ ให้เหล้าไป นี่ ค่าความสนิทสนมก็เพิ่มขึ้น เห็นปะ มันก็จะภักดีต่อเรามากขึ้น ดิสคัสก็ได้ ทำเป็นคุย ค่าความสนิทสนมก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อย่างนี้เลย ง่ายๆ